สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับลุงสมคิดสิเอาสาระความรู้ในเรื่องการปลูกผักบุ้งแก้วในช่วง ฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูที่ผักบุ้งออกดอกนะครับเป็นฤดูที่ผักบุ้งออกดอกแล้วก็ การเจริญเติบโตจะแตกต่างจากฤดูอื่นนะครับ เพราะว่าเซลล์การเจริญเติบโตของผักบุ้งอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เขาจะ ขยายพันธุ์ ที่นี่สารอาหารทุกอย่างมันจะไปกักเก็บอยู่ที่ดอกนะครับ แล้วก็จะ กลายเป็นเมล็ด ต่อไปนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการนะครับแก้ไข แล้วก็สามารถปลูกให้มันออกผลผลิตได้จังใดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงสมคิดสิมา บอกเรื่องรายละเอียดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเราควรจะปลูกในช่วง ปลายฤดูปลายฤดูฝนนะครับก็คือปลายฝนต้นหนาวนั่นเองในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกตั้งแต่ฤดูฝนมาเลยนะครับดินที่โดนฝนโดนน้ำขังครับดินมันจะแข็งนะครับโครงสร้างดินมันจะแน่น เราควรจะปลูกในช่วงนี้ถึงจะ ได้ผลผลิตนะครับ ถ้าปลูก ในช่วงหน้าฝนจะจะลำบากเพราะว่าอายุมันจะแก่แล้วนะครับ แล้วก็เราต้องยกแปลงแบบนี้นะครับก่อนจะยกแปลงลุงสมคิดเคยบอกนะว่าต้องใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ทีนี้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยคอกให้หลายขึ้นนะครับ ให้เยอะขึ้น เป็นสองเท่าเลยนะครับที่เราเคยใส่นะครับ แล้วก็ไถกบยกขึ้นเป็นแปลงแบบนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่ ผักบุ้งเฮ็ดยากที่สุดนะครับลุงสมคิดก็เคยเฮ็ดคลิปบอกแล้วว่า ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูที่ปลูกผักบุ้งแก้วในระบบน้ำหยดนี่สิเฮ็ดยากนะครับ ที่นี่วิธีการแก้ปัญหานะครับ ข้อหนึ่งลุงบอกไปแล้วนะว่าต้องเป็นผักบุ้งที่ปลูกใหม่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวเท่านั้นแล้วก็ดินต้องบ่เคยโดนฝนจนน้ำขัง แล้วก็ยกแปลงขึ้นมาให้มันหลวมแบบนี้นะครับที่แรกเราปลูกเป็นร่องเนาะพี่น้องเนาะเคยบอกแล้วเนาะ หลังจากที่มันติดแล้วเราก็ไถยกขึ้นเป็นแปลงนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะพี่น้องเนาะหว่านให้หลาย หลายกว่าเดิมนะครับ ถึงจะแก้ปัญหาได้นะครับ ข้อที่สองนะครับการที่จะให้มันยอดเดินนะครับ เราควรจะพ่น ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าทางใบนำเด้อพี่น้องเด้อจำให้ดีนะครับ แล้วก็ยอดเขาจะเดินดีนะครับ แต่ การแตกต่างนะครับการแตกต่างระหว่างหน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยคือยอดของหน้าหนาวเนี่ย ยอดเขาจะบ่ใหญ่เท่าหน้าฝน แต่ว่าก็งามคือกันนะครับยอดเดินคือกัน แต่ยอดค่อนข้างจะเล็กกว่านะครับ ส่วนกลุ่มลูกค้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ผักบุ้งแก้วในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ลักษณะยอดจะคล้ายๆผักบุ้งนานะครับแต่ว่าก็จะใหญ่กว่าผักบุ้งนา แต่ถ้าเฮาบำรุงดีๆนะครับบำรุงดีๆตามที่ลุงสมคิดได้บอกไปแล้วนะครับ มันก็จะยอดเดินดีนะครับออกผลผลิตได้ดีคือกันนะครับแต่ยอดอาจจะเล็กกว่า ลูกค้านะครับส่วนมากลูกค้าที่จะ มักซื้อจะเป็นกลุ่มที่เอาไปกินกับส้มตำหรือว่าเอาไปผัดนะครับ ลูกค้ากลุ่มที่จะไปแกงเทโพเนี่ย สิบ่มักปานใดนะครับ ผักบุ้งแก้วที่ปลูกในฤดูหนาวเขาจะเป็นยอดที่ บ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ก็งามคือกัน ถ้าเฮ็ดตามที่ลุงสมคิดได้แนะนำก็คือดินต้องหลวมนะครับปุ๋ยคอกต้องใส่ให้หลายขึ้น แล้วก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะใส่ทุกอาทิตย์นะครับ ใส่ทุกอาทิตย์โดยการหยอด บริเวณข้างๆ ข้างๆเทปน้ำหยดเท่านั้นล่ะพี่น้อง นะครับยอดเขาจะเดินออกมางามคือกันแต่ว่า สิเป็นยอดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อต้องทำใจนิดนึงนะครับ ยอดจะบ่เหมือนหน้าฝนนะครับยอดจะแตกต่างกัน แต่ก็ยอดเดินปกติ ที่นี่การจะให้ยอดอวบนะครับก็คือลุงนี่บอกไปข้อที่สองนะว่าต้องพ่นทางใบด้วย พ่นปุ๋ยทางใบด้วยสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับปุ๋ยถุงเศรษฐีเด้อพี่น้องเด้อ ปริมาณการใส่ก็อยู่ในถุงเขาบอกอยู่นะครับ ก็ใส่ตามปริมาณที่เพิ่นบอก เวลาการให้ปุ๋ยทางใบก็ ควรจะเป็น ช่วงแดดอ่อนๆนะครับ ช่วงแดดลมลมตกนะครับก่อนก่อนจะค่ำนะครับจะพอดีนะครับ พ่นปุ๋ยทางใบแล้วก็ ใส่ฮอร์โมนที่เฮาฉีดแตงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผักบุ้งแก้วกับแตงเป็นพืชตระกูลเถาเลื้อยนะครับสามารถใส่ร่วมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือสี่สิบห้า ห้า ห้าผสมกับฮอร์โมนของแตงนะครับ พ่นทางใบในช่วงแดดอ่อนๆนะครับ จะแก้ปัญหาหยอดหยอดจะงักได้นะครับหยอดจะเดินปกติออกหยอดดีเหมือนเดิมนะครับ แต่หยอดก็อาจจะ ไม่อวบเท่าหน้าฝนนะพี่น้องเด้อต้องจำให้ดีนะครับ จะเป็นยอดอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนลูกค้ากลุ่มที่เข้ามาซื้อนี่เขาก็มักแบบนี้ก็มีนะครับ มักยอดที่บ่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องบ่หลายกันหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องในการรับชมนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ